ค่ะ วันนี้เราก็จะมาดูเนื้อหาที่เรียกได้ว่าเป็นส่วนใหญ่ที่สุดของ Grammar นะคะ เรื่องนี้ก็คือเรื่องที่น้องๆหลายคนอาจจะใช้แล้วสับสนกันมากนะคะ ก็คือเรื่อง tense นะคะ tense นะคะ ถ้าแปลก็คือแปลว่า กาลเวลาค่ะ เพราะว่าน้องจะสังเกตได้ว่าเวลาฝรั่ง คนต่างประเทศเนี่ยคนฝรั่งเนี่ยเขาจะใช้เรื่อง tense ในการบอกเวลาเลย ของคนไทยเราก็ยังบอกว่าฉันได้กินข้าวเมื่อวานนี้ยังต้องใส่บอกเวลาเอง แต่ของฝรั่งเราแค่พูดประโยคประโยคนึงเราสามารถรู้ได้เลยว่ามันจบไปหรือยังหรือกำลังเดินดำเนินต่อหรือ เกิดเมื่อไหร่ เกิดในอดีต เกิดในปัจจุบัน หรือเกิดในอนาคต เพราะว่าฝรั่งเขาใช้เรื่องนี้ค่ะ เรื่อง tense ที่แปลว่ากาลเวลาในการบอกเวลาค่ะ ก็คือ อย่างที่พี่พูดคือ ไว้บอกว่า สิ่งที่พูดเกิดขึ้นเมื่อไหร่ เรื่อง tense นะคะ หลายคนอาจจะรู้น้องอาจจะรู้ว่า tense ในภาษาอังกฤษมีทั้งหมด 12 tense ก็โอ้ ทำไมเราสามารถบอกเวลาได้ตั้ง 12 แบบเลยเหรอ อาจจะเกิดความตกใจและสับสนได้ พี่ก็จะพูดเป็น หลักๆของ tense ก่อน เพื่อให้น้องพอเจอชื่ออาจจะพอเข้าใจพื้นฐานว่า อ๋อ อย่างน้อยฉันก็เข้าใจว่า tense นี้สามารถไว้ทำอย่างนี้ได้นะ เป็นพื้นฐานของมัน ก็คือแบ่งไว้ 3 ส่วนค่ะ เวลาน้องบอกเวลาน้องจะบอกมีเวลาอะไรบ้างคะ ก็ต้องมี 1 คือ ปัจจุบันบอกสิ่งที่พูดถึงตอนนี้ ปัจจุบันเราจะเรียกว่า present tense พอมีปัจจุบันแล้วน้องก็ต้องการอาจจะต้องการรำลึกอดีตก็พูดถึงสิ่งในอดีตก็ต้องใช้ past tense ค่ะ Past tense นะคะ พี่ขอเขียนรูปของมันไว้นิดนึง เพื่อว่าเวลาผสม tense น้องจะได้เอารูปมาผสมกันจะได้รู้ว่าโครงสร้างของมันเป็นอย่างไร คือ past tense นะคะ โครงสร้างจะเป็น verb 2 ค่ะ อย่าลืมจำไว้นะคะว่าโครงสร้างมันเป็น verb 2 และ อันสุดท้ายพูดถึงปัจจุบันและอดีตแล้วเราก็ต้องพูดถึงอนาคตค่ะ อนาคตเราก็จะใช้ future tense ค่ะ น้องก็จะสามารถเห็นได้ว่ามันแบ่งเป็นไทม์ไลน์ได้คือ ปัจจุบัน อดีต และ อนาคตค่ะ นอกจากแบ่งเป็น3ส่วนน้องก็เอ้าแบ่งเป็น3ส่วนแล้วมันจะเป็น12ได้อย่างไร เรายังสามารถแบ่งได้อีก4แบบคือแบ่งตามลักษณะการเกิดเหตุการณ์ค่ะ แบ่งเป็นอีก4แบบ มีดังนี้คือ 1 simple tense Simple tense นะคะ คือไว้บอก เหตุการณ์ที่เป็น simple ก็คือพวกพื้นๆทั่วไปใช่ไหมคะ ก็คือ ใช้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริง เหตุการณ์จริง นิสัย ข้อมูล แล้วก็ fact ค่ะ คือข้อเท็จจริง อันนี้เราใช้ simple tense นะคะ ก็คือ simple simple ทั่วไป 2 ก็คือ continuous tense Continuous tense นะคะ ก็คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในขณะนั้นค่ะ ใช้กับ เหตุการณ์ที่ เกิดขึ้นในขณะนั้น รูปของมันนะคะก็คือรูป be บวก verb ing อย่าลืมนะคะ เวลาถ้าพี่เขียนรูปคือมันสำคัญมาก เพราะน้องต้องเอาไป mix กับแบบอื่นๆ เพื่อสร้าง tense ใหม่ขึ้นมา จะได้น้องจะได้รู้โครงสร้างนะคะ รูปของมันคือ be บวก verb ing นะคะ อันที่ 3 คือ perfect tense ค่ะ perfect tense นะคะ ก็คือเหตุการณ์ที่เกิดในช่วงเวลาหนึ่ง เหตุการณ์ที่ เกิดขึ้น ในช่วงเวลาหนึ่ง รูปของมันนะคะก็คือ has have บวก verb 3 ค่ะ และก็แบบสุดท้ายนะคะ แบบที่ 4 ก็คือ perfect continuous tense น้องอาจจะสังเกตว่ามันคือเอาข้อ 2 กับข้อ 3 มารวมกันนะคะ เป็นข้อ 4 คือ perfect continuous tense นะคะสำหรับอันนี้ก็คือใช้สำหรับสิ่งที่เกิดขึ้น และดำเนินต่อมาระยะหนึ่ง น้องจะเห็นได้ว่าที่แบ่งเป็นแบบแรกคือแบ่งตามเวลาก็จะแบ่งไปได้เป็น3ส่วนคือ ปัจจุบันอดีตและอนาคตใช่ไหมคะ 1 2 3 และพี่ยังแบ่งตามลักษณะการเกิดเหตุการณ์ได้ 4 แบบ ก็คือ simple continuous perfect และ perfect continuous tense เราก็มารวมกันนะคะ จะเกิดเป็น 3 คูณ 4 ก็คือเท่ากับ 12 tense นะคะ พี่ก็จะมาพูดอธิบาย 12 tense จากตัวพื้นฐานที่เราแบ่งตามแบ่งได้ 4 แบบและ 3 แบบนี่แหละค่ะ ว่ามันใช้อย่างไรก็วิธีการใช้ก็ไม่ค่อยต่างจากความหมายที่มันเขียนมานี่หรอกค่ะ แต่ว่าอาจจะมีรายละเอียดเพิ่มเติมนิดหน่อย ซึ่งน้องก็ต้องเรียนรู้เพิ่มเติมนะคะ เราก็เดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มดูที่ present group นะคะ